สวัสดีครับ มาพบกับท็อปอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปหวยหุ้นไทยนะครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 30 เมษายน 2564 วันสิ้นเดือนแล้วนะครับ ก็มาเริ่มกันเลยที่ไทยเช้านะครับผม ไปกันอย่างรวดเร็วนะครับ ไทยเช้า 19 ประตูเด่นบนนะครับท็อปจะวางไว้ให้เป็นเลข 1 2และ 3 นะครับผม สำหรับตัวเจาะนะครับของไทยเช้า 2 ตัวบน แล้วก็อย่าลืมกันล่างไว้ด้วยนะครับผมเป็น 5 4 5 5 5 6 5 7 และ 58 นะครับผมสำหรับ ฟันเลยหลักร้อย 3 ตัวบนนะครับผมจะเป็น เลข 2 และ 3 นะครับ ก็ จับมาเข้าชุดเลยสำหรับหลักร้อยเอาไปเข้าชุดเจาะนะครับผมเป็น 2 5 4 2 5 5 2 5 6 2 5 7 และ 2 5 8 อีกเซตหนึ่งเป็นเซต3นะครับก็ 3 5 4 3 5 5 3 5 6 3 5 7 และ 3 5 8 นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดู ชุดถัดไปในสำหรับไทยเที่ยงนะครับผม ครับผมทีนี้มาถึงในส่วนของไทยปิดเที่ยงนะครับ ไทยปิดเที่ยงของรอบวันนี้ 19 ประตูบนนะครับผม เล่นบน 19 ประตูก็จะเป็นเลขนี่เลยที่วางไว้ให้ 3 4 แล้วก็ 5 นะฮะ สำหรับตัวเจาะ ให้เน้นเล่นบนนะครับ แต่ก็อยากให้กันล่างไว้บ้างนะครับผมก็จะเป็น 39 30 31 32 นะครับผม แล้วก็ การเบิ้ลไว้ 33 อีก 1 ตัวนะครับสำหรับ หลักร้อย 3 ตัวบนนะครับผมท็อปจะให้เป็นเลข 4 กับ 5 นะครับที่โดดเด่นเลยนะครับก็เอามาเข้าชุดเจาะก็เป็น 439 430 431 432 นะครับผม แล้วก็ ชุดการเบิ้ลเป็น 433 อีกเซตหนึ่งเซต5ก็จะเป็น 5 3 9 5 3 0 5 3 1 5 3 2 แล้วก็ การเบิ้ลเป็น 533 โอเคสำหรับไทยปิดเที่ยงนะครับผม ก็จะเป็นเลขเซตนี้ที่วางไว้ให้เลยครับ ครับสำหรับไทยบ่ายช่อง 9 นะครับผมไทยบ่ายตัวนี้ก็จะวาง 19 ประตูบนนะครับผมเป็นเลข 5 6 แล้วก็ 7 นะครับผมสำหรับตัวเจาะเน้นบนเล่นล่างกันไว้ อันนี้ก็จะให้เป็นเลข 4 5 4 6 4 7 4 8 แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น 49 นะครับผม แล้วก็สำหรับหลักร้อย 3 ตัวนะครับ ฟันเลยเป็นเลข หลักร้อยก็จะให้อยู่ที่เลข 0 กับ 5 นะฮะ ก็จะเป็น เซตที่ 1 0 4 5 0 4 6 0 4 7 0 4 8 0 4 9 นะครับ แล้วก็อีกเซตหนึ่งก็จะเป็น 5 4 5 5 4 6 5 4 7 5 4 8 5 4 9 นะครับสำหรับไทยบ่ายเนาะ โอเคเดี๋ยวไปดูไทยเย็นกันอีกครั้งหนึ่งใน ต่อจากนี้เลยครับ ครับผมสำหรับไทยปิดเย็นนะครับผม เด่นบน 19 ประตูนะครับท็อปก็จะให้เลข เป็น 3 4 5 นะครับ สำหรับตัวเจาะ 2 ตัวเน้นเล่นบนนะครับแล้วก็ให้กันล่างไว้ด้วยนะครับผมก็จะเป็น 3 8 39 30 31 และ 32อ้ออย่าลืมกันเบิ้ลไว้ด้วยเป็น 33 นะฮะ มาถึงหลักร้อยนะครับ ฟันเลยนะครับเป็น 4 และ 5 ก็จับมาเข้าชุดกันนะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับ เป็น 4 3 8 4 3 9 4 3 0 4 3 1 4 3 2 แล้วก็การเบิ้ลไว้ตัวหนึ่งเป็น 4 3 3 อีกเซตหนึ่งก็เป็นเซต 5 3 8 5 3 9 5 3 0 5 3 1 5 3 2 5 3 3 โอเคครับสำหรับ หวยหุ้นไทยประจำวันที่ 30 เมษายน 2564 นะครับ ก็เป็นเลขเซตนี้เลย นะครับยังไงก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีในวันสิ้นเดือนเฮงๆรวยๆนะครับบ๊ายบาย